ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออุ้มผาง ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2569 การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การวัดผลและระดับชาติ NNET ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ออกนิเทศสรชบ้านเลตงคุ โครงการกีฬาสัมพันธ์สถานศึกษาสีขาว ต้านยาเสพติดสกลระดับอำเภออุ้มผาง โครงการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือ สรช โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี กิจกรรมห้องสมุดประชาชน เคารพธงชาติทุกวันจันทร์ ประชุมบุคลากรสกลระดับอำเภออุ้มผาง ครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2569 คุณการจอมพลังและทีมงาน เดินทางมามอบสิ่งของให้กับเด็กและชุมชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกล บ้านเกิงปฏิคีออกนิเทศศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านมอตะหลัว นายจิรวินพุ่มนวลผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออุ้มผาง และเด็กหญิงสุขพรมหาสารเมธา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สชบ้านมอตะหลัว ได้เดินทางไปรับรางวัลและทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะ MOA กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เข้าร่วมกิจกรรมงานวันครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออุ้มผาง ขอจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ